ท่านคงไม่ได้แกล้งทำเป็นเพื่อเอาชนะใจข้าหรอกใช่ไหม
ฮะ แน่นอนว่าไม่อยู่แล้ว ให้ตายเถอะ เขากำลังเล่นกับฉัน ไม่สามารถอ่านใจเขาได้เลย
ท่านกำลังป่วย ข้าไม่ควรไปยั่วยุท่านเลย งั้นก็ขอให้หายไวๆนะ
ได้อยู่แล้ว ฉันไม่ได้เห็นซวนเฉินมาสองสามวันแล้ว เขากำลังทำอะไรอยู่นะ ตงฉางรู้สึกว่างเปล่าและโดดเดี่ยวมากในเวลาแบบนี้ อยากรู้จังว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมา เขากลับมาแล้วเหรอ ใครทำเสียงดังขนาดนี้กัน ผู้บัญชาการเฉินกลับมาจากซูโจวแล้วเพคะ ในที่สุดเขาก็กลับมาแล้ว ฉันไม่ได้อยากเห็นเขาสักหน่อย ทำไมวันนี้องค์หญิงถึงตื่นแต่เช้าล่ะ องค์หญิงแต่งตัวเรียบร้อยตั้งแต่ตีสี่เลยด้วย ทำไมพวกเขาถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ แล้วผู้บัญชาการเฉินอยู่ที่ไหนเหรอ
ผู้บัญชาการเฉินไม่ได้นอนมาห้าวันแล้วขอรับ และในที่สุดเขาก็เข้านอนเมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว กับผมนั้นไม่รู้เลยว่าเขาจะตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่
ซวนเฉินทำอะไรเมื่อเร็วๆนี้เหรอ ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับเขาที่จะใช้ชีวิตตอนกลางคืนน่ะ และเข้านอนระหว่างวัน หลู่เซียกล่าวว่าพวกเขากลับจากซูโจวหรืออีกนัยหนึ่งก็คือกลับมาจากดินแดนของชิโฮ ถ้าหากว่าซวนเฉินไปดินแดนซูโจวด้วยตัวเองล่ะก็ นั่นหมายความว่าสถานการณ์ของราชสำนักกำลังแย่ลง
กระหม่อมเกรงว่าไม่สามารถพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้
ข้ารู้ ท่านไปเถิด ผู้คนจากตงฉางระมัดระวัง และยังสามัคคีกันมาโดยตลอดเป็นสิ่งที่คาดหวังไม่ได้เลย ฮ่า แปลกจัง ฉันไม่เคยหงุดหงิดแบบไม่มีเหตุผลมาก่อนเลย ฉันรู้สึกกระสับกระส่ายมากเลย เกิดอะไรขึ้นกับฉันกัน เขาตื่นแล้วเหรอ ฉันควรจะไปเจอเขาดีไหมนะ แต่ฉันต้องเตรียมบางอย่างไปให้เขาด้วย ซุยตองมีซุปและเค้กลูกพลัมยังเหลือจากเมื่อเช้าบ้างไหมนะ ใช่แล้วล่ะ ยังเหลืออยู่นี่นะ เอามันไปอุ่นอย่างรวดเร็วกันเถอะ
เข้ามาข้างในสิ เจ้านี่ได้รับการบาดเจ็บและมีเวลาที่ยากลำบากในการรับมือกับความหนาวเย็นน่ะทำให้ไม่ยอมออกห่างจากไฟ ออกไปและอยู่
ค่ะข้าเอาขนมมาให้ท่านน่ะ
โอเค ท่านสามารถวางมันทิ้งไว้ที่นั่นได้เลย
ทำไมเขาถึงไม่กิน เดี๋ยวมันจะเย็นเอานะ
นี่เธอกำลัง เธอเป็นคนทำหรือเปล่านะ เอาของขวัญมาให้ฉันอย่างนั้นเหรอ เหมือนกับว่าเจ้าของเหมือนแมวเลย พวกเขามีวิธีแสดงความขอบคุณที่ขี้อายและล้ำค่าเหมือนกันนะ ท่านอยากจะถามข้าบ้างไหม
ไม่เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้าแค่อยากจะขอบคุณผู้บัญชาการเฉิน
แต่ท่านขอบคุณข้าแล้วเมื่อคืนที่ท่านเป็นไข้
นั่นไม่ใช่เรื่องเดียวกัน ข้าอยากจะมาขอบคุณท่านเกี่ยวกับฮองชิว หรือเรื่องเสื้อคลุมของท่านน่ะ ข้าขอบคุณท่านที่ไม่ฆ่ากัน ข้าแค่ล้อเล่นน่ะ <laughs> หมายเหตุในภายหลัง อย่าพยายามล้อเล่นกับบุคคลนี้ ข้าแค่อยากจะมาขอบคุณท่านที่ดูแลข้าในช่วงสองสามวันที่ผ่านมานี้